สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับพี่น้อง มื้อนี้เบาศักดิ์ศรีสิมาถ่ายสวนผสมนะครับ อยู่อำเภอเดชอุดมนะครับตรงแยกหน้ากระแซงนะครับพี่น้อง เป็นสวนผสมของยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับแต่ว่ามาคำแล้วเนาะครับสิถ่ายเป็นภาพไตเติ้ลเนาะครับเป็นสวนผสมที่มีเบิดทุกอย่างในพี่น้องที่บอกให้ฟังว่า มีกุ้งก้ามกรามมีกุ้งเคอร์ฟิชก้ามแดงนะครับบักพร้าวน้ำหอมบักหลายครับพี่น้อง มีปลา เป็นปลายางนา เป็นอ่าต้นแดงนะครับปลูกผักหวานบ้านผักหวานป่า ของอยู่ของกินกระต่ายป่านี่ครับหมูนี่ หมูเป็นหมูแคระนะครับพี่น้อง โอ้ยต่างหากบ่าวศักดิ์ศรีอยากกอดอยากหอมหลายเนาะครับเพิ่นสะอาดสะอ้านเนาะครับ สวนของยูทูบเบอร์ชื่อดังเฮาเนาะครับมาไตเติ้ลให้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นกะ เป็นอ่ายูทูบเบอร์ที่บ่ค่อย มีเวลานะนะครับเพิ่นก็แต่เพิ่นยังเฮ็ดได้ขนาดนี้เนาะครับมาเป็นแรงบันดาลใจให้ครับ ให้กับคนรุ่นใหม่เฮาผู้ใดอยากเฮ็ดนะครับ ครับเป็นการเลี้ยงแบบผสมผสานกันนะครับแล้วก็ใส่ในชีวิตประจำวันจริงบ่แม่นเลี้ยงไว้แต่ถ่าย YouTube อย่างเดียวนะครับถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เพิ่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสอดคล้องกันเบิดนะครับไก่ นะครับเฮากินไข่มัน ขี้มันก็เป็นปุ๋ยอยู่ทางล่างนะครับเนาะ กระต่ายป่าครับพี่น้อง เริ่มสิสูญพันธุ์ไปได้ครับกระต่ายป่านี่เริ่มหายากครับนี่กระต่ายป่าตอนนี้กำลังสิออกลูกว่าซั่นครับ เลี้ยงกระต่ายป่าไว้นะครับข้างล่างก็ปล่อยเป็นไส้เดือนครับผมไส้เดือนที่ อ่าเพิ่นเอานิยมเอาไปเฮ็ดปุ๋ยนะครับ เอานิยมเอาขี้มันน่ะเอาขี้เอาน้ำมันต่างๆนี่นะครับไปเฮ็ดปุ๋ยเพิ่นเลี้ยงไว้ข้างล่าง อยู่อำเภอเดชอุดมนะครับเอาเฉลยชื่อให้ฟังก่อนนะครับเฉลยชื่อให้ฟังแต่ว่าบ่ทันได้สัมภาษณ์เพิ่นได้มาเล่นน้ำหนองซื่อมื้อนี้ครับ อ่ายูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ น้องฉลามน้อยทองเนตรนะครับช่องฉลามน้อยทองเนตรเนาะครับเนาะ เพิ่นมีอยู่เนื้อที่อยู่ยี่สิบไร่นี่เพิ่นเฮ็ดเบิดครับพี่น้องปลูกป่าออก โอ้เฮ็ดออกสนั่นครับมานี่ครับ นี่ครับการเลี้ยงนี่เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติได้นี่ครับเพิ่นเฮ็ดปูนอยู่ก็จริงแต่ว่าข้างบนนั้นเป็นต้นไม้นะครับเป็นพวก อ่าต้นไม้ที่คุ้มอยู่ต้นสะแบง ต้นกรุงต้นนี้ยังนี่ครับเป็นไก่ป่าครับพี่น้องบ่าวศักดิ์ศรีก็เพิ่งเคยเห็นเทื่อแรกในชีวิตเพราะว่าบ้านบ่าวศักดิ์ศรีบ่มีไก่ป่าเนาะ นี่ครับไก่ป่าเลี้ยงหมูให้อาหารหมูไก่ก็กินอยู่นำกันโอ้ยครับพี่น้องจะมันชีวิตเรามันสุขสันต์แฮงเนาะครับเนาะ ไผสิไปเบิ่งก็เข้าไปเยี่ยมชมได้ทั้งช่องฉลามน้อยทองเนตรนะครับเข้าไปอยู่ในช่องเพิ่นเพิ่นก็สิบอกวิธีเลี้ยงกุ้งนะครับ ของที่อยู่ในนี่นะเพิ่นขายได้หลักแสนนะครับพี่น้องแต่ละเดือนนี่ขายกุ้งก็ได้บักหลายนี่ครับบักม่อน บักม่อนก็งามงามทั้งล่างก็เลี้ยงเป็ดครับพี่น้องแนมไปสอดไต่ไปหันเพิ่นสิเลี้ยงเป็ด เป็ดนั่นบ่ต้องห่วงครับพี่น้องเบิ่งแต่ขี้มัน พูนขี้ดำแห้งบ่ได้เลี้ยงอาหารปานใดได้แล้ววะ มันกินบักม่อนครับบักม่อนร่อนลงไปนี่ก็เป็ดก็กินโลดมันเป็ดกาเนาะครับเนาะก็มีอาหารเล็กๆน้อยๆมื้อนึงก็ให้เทื่อนึงนี่ล่ะครับผลมึงติล่ะ เป็ดเราอ้วนแล้วพี่ดีคือหยังนี่เป็นตะเบิงนี่คือวิธีการนี่วิธีการเฮ็ดผักหวานป่าที่ หลายๆคนบ่เข้าใจนะครับเนาะปลูกผักหวานป่าได้งามแฮงครับคุณเด้อ ผักหวานป่าแซมกันกับต้นแค่นะครับดอกแค่นี่เด้บ่าวสลามสุดรองเฮานะครับกำลังอันนี้อยู่ นะครับเพิ่นกำลังอ่าพูดคุยนะครับ ให้ฟังว่าเป็นจังไดเนาะครับเพิ่นปลูกจังได เพิ่นว่างามแฮงเพิ่นว่า เชื่อเลยครับบ่าวศักดิ์ศรีเชื่อเลยผักหวานป่าเป็นอิหยังที่ปลูกยากนะปลูกยากแต่ว่าของเรานี่เต็มขอบสาไปเบิดนี่ครับมีแต่ผักหวานป่าปลูกดอกแค่นะครับ ปลูกต้นแค่น่ะเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าครับผมก็กำลังเคยหูยินนี่ล่ะ นี่ครับแล้วปลูกต้นแค่ไว้แค่ที่เฮาเอาไปกินนี่นะครับพี่น้อง แค่ที่เฮาเอาไปไอ้ลวกจิ้มนี่นี่ครับ โอ้ยจักหน่อยเงินมหาศาลได้นี่ครับพี่น้องเต็มคู่น้องสาครับคู่น้องสาขนาดหนึ่งไร่ครับ ดอกแค่นี่เราก็ปลูกผักไว้ถ้ากินครับเป็น อ่ามะเขือเทศเนาะครับเนาะ มะเขือเทศมีผักหอมนี่ครับเป็นหอมได้นี่ครับพี่น้องแนมบ่ค่อยเห็นบ่เบิ่งไกลๆเนาะเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆครับนี่หอมกำลังเกิดครับว้ายกากซากอยู่พี่น้อง เนี่ยเราปลูกไปกินแล้วขยันสำไรครับเป็นเกษตรผสมผสานนี่นี่เริ่มใหญ่แล้วก็มีครับพี่น้องในพื้นที่ยี่สิบไร่ที่เราเฮ็ดเนาะครับเนาะ โอ้ขยันแฮงเพิ่นนี่ครับเฮ็ดผู้เดียวได้นี่ครับเป็นผู้บ่าวเด้อบ่ทันได้มีผู้สาวเด้อบ่าวสลามน้อยทองเนี่ยนั่นเป็นป่าครับป่าเห็ดเพิ่น อนุรักษ์ไว้ครับ เป็นมีต้นจิกครับต้นแดง ต้นยางนาครับ มีต้นน้อยต้นใหญ่ต้นยางนาน้อยบักหลายนึงครับ เป็นร้อยแล้วครับต้นสักต้นหยังนี่ก็มีครับข้างในเป็นป่ายงป่ายางแล้วก็ ต้นหมากโอ้บรรยากาศดีนี่ค่ำแล้วได้ครับบ่าวศักดิ์ศรีมาฮอดก็ค่ำเนาะ กล้องก็เลยอาจสิ ให้พี่น้องเบิ่งเป็นอันนี้ซื่อๆนะครับเป็นแนวทางไว้ ว่าผู้ใดอยากเฮ็ดนี่เข้าไปเบิ่งได้ที่ช่องสลามน้อยทองเนตรนะครับเนาะผมก็สิเข้าไป ผมมาซ่อนอย่างหนึ่งผมมานี่นะครับผมเห็นกุ้งบักหลายนึงครับ กุ้งเคอร์ฟิชกุ้งก้ามแดงนะครับแล้วก็กุ้งแม่น้ำกุ้งก้างกามเฮาครับ โอ้ยจะเป็นมันหลายคักขนาดครับพี่น้อง เนี่ยเป็ดมึงติล่ะเราบอกว่าเราขี้คร้านตัดหญ้าแล้วก็หาเป็ดหาไก่มาเลี้ยงใส่แล้วก็ล้อมให้มันกินหญ้ากินยุงไปหั่นวิถีชีวิตแนวนี้ คิดวางแผนอย่างดีพุ่นได้ครับ เป็ดมันก็ตัดหญ้าเนาะมันก็ทำความสะอาดหญ้าก็บ่มีก็แปลนดีได้ล่ะครับ งัวแล้วก็เลี้ยง พุ่นนะ โอ้บักม่อนเราแซ่บคักขนาดสงสัยสิแซ่บขี้เป็ดนี่ล่ะครับบ่าวศักดิ์ศรีไปกินมาจนปากดำเบิดอรดครับ ถือว่าแซ่บหวาน หวานแห้งครับนี่เวิงไปแย่งเป็ดกินครับอืมเป็ดนี่ก็ได้ของสำคัญเนาะว่าแต่โลนลงก็กินโลดเพิ่นว่า ก็เป็นอาหารเป็ด โอ้ครับ มันเป็นวิทยาการทางด้านความคิดที่ที่ลึกซึ้งเลยครับผมผมไปเบิ่งแล้วนี่ครับ ความสุข นอกจากขายแล้วก็มีความสุขอีกนี่มันเป็นเวลาที่สิมืดแล้วแต่ว่ากล้องผมก็ยังสามารถเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งได้มันเป็นอ่า ปลาคาร์ฟนะครับ ปลาคาร์ฟนี่เลี้ยงได้น้องสาธรรมดา แต่ว่าหลายเบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่งจนบ่าวศักดิ์ศรีจนลายตามันวนหน้าวนหลังอยู่นะครับมันหลายแฮง เราเลี้ยงน้องสาธรรมดาเด้อผมก็เคยเห็นแต่ปลาคาร์ฟเขาเลี้ยงนี่เขาเลี้ยงในหนองสาที่ อ่ามีออกซิเจนนะครับปล่อยปล่อยให้น้ำไหลมีออกซิเจนให้นี่สุดหล่อ ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้เลี้ยงขัวนกเป็ดนะครับแล้วก็ อาหารมากมายครับกีกุ้งกินพร้อมเลยครับพี่น้องมื้อนี้มากินกุ้งก้ามแดงของบ่าวฉลามแซ่บแฮงครับ บ่าวฉลามมีกุ้งก้ามแดงนี่งัวแล้วก็เลี้ยง จักเอาเวลาใดมาเฮ็ดครับพี่น้อง ก็ถือว่าเก่งเป็นคนขยันที่เป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นสายเกษตรโตจริงครับนอกจากเป็นยูทูบเบอร์แล้วยังเฮ็ดจริงอีก เก่งเก่งเก่งบ่าวศักดิ์ศรีนี่ขอขอนับถือเลยขนาดบ่าวศักดิ์ศรีมีเวลาแน่ก็ยัง ยังเฮ็ดบ่ได้หลายเท่าบ่าวฉลามทองเนตรเนาะผมติละครับเอาแกบใส่พร้อม นี่เด้กุ้งที่บ่าวศักดิ์ศรีเอ็นกี้กินครับ บางโตท่อแขนเลยครับพี่น้อง นี่กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ ส่วนมากนี่เป็นตัวผู้ครับ ในบ่อนี่ ตัวเมียก็มีครับตัวผู้มันสิเป็นกล้ามแดงๆอยู่ข้างล่างนะครับน้องบอกว่าเป็นกล้ามแดงๆตัวผู้นี่สิเป็นตัวแม่นี่สิเป็นกล้ามธรรมดานะครับแต่ว่าตัวผู้สิกล้ามแดงๆ นี่ครับเป็นปลาธรรมชาติที่ยังมีความสมบูรณ์นะครับบ่าวซีก็บ่เห็นหลายปีละอยู่บ้านนั้นเขาตัดเฮ็ดไอ้ เฮ็ดไม้แปรรูปเบิดละครับต้นกุงครับต้นกุงต้นซาดต้นสะแบงนี่เขาตัดเป็นไม้แปรรูปเบิดละครับก็เหลืออยู่ต้นน้อยๆที่คนรุ่นใหม่เขากำลังปลูกใหม่เนาะครับเนาะกำลังปลูกใหม่ เป็นเวลาค่ำก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเป็นไกด์ไลน์ว่าการเฮ็ดการเกษตรบ่จำเป็นต้องทำลายธรรมชาติได้เลยครับ เฮาอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ มีความสุขตัวครับผมมาเห็นน้องน้องเฮ็ดการเกษตรที่เยี่ยมยอดขนาดนี้ผมก็มีความสุขไปนำ มีความสุขอิ่มเอิบใจนะครับ ลมก็แฮงเย็นๆแห้งๆบาดนี้พี่น้องจั่งซี้ล่ะ โอ้มันสมบูรณ์แบบอีหลีครับมันสมบูรณ์แบบเป็นเพิ่นแนวคิดเพิ่นคือเพิ่นอยากให้อนาคตเนี่ย อนาคตตัวนี้มันเป็นจุดที่สร้างรายได้ได้แบบ มหาศาลนะครับ สร้างรายได้แบบบ่หยุด สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดมานี่ผมเห็นแล้วผมภูมิใจเลยครับว่าเกษตรกรไทยของเราโดยเฉพาะวัยรุ่นน้อยๆส่ำนี่อายุน้อยๆส่ำเพิ่นนี่แต่ว่าสามารถเฮ็ดได้ ยอดเยี่ยมนะครับเฮ็ดได้ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติอีกเนาะครับเนาะ ของอยู่ของกินเพิ่นบางทีล่ะพี่น้องมันสิอึดอยู่ไส เฮ็ดไว้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบักพริกบักพายผักหอมผักหยังครับ นี่บ่าวศักดิ์ศรีไทยนี่ประมาณโอ้บ่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เพิ่นมีเด้ครับเพิ่นมีหลายพวกตะไคร้ใบบักกูด ว่าสิ่งขอกสิ่งไข่อีหยังนี่ก็ค่ำแล้วครับนี่ก็ไก่งวงเพิ่นสิเริ่มเข้าบ่นอนนะเนาะไก่งวงก็มีครับพี่น้อง ไก่ป่าไก่งวงไก่พันธุ์ไก่บ้านไก่แจ้ เต็มแม้แต่อยู่ในนี้ครับพี่น้อง ถือว่าเป็นหม่องที่น่าชมเนาะพี่น้องเนาะ